คือสีเนี้ยค่ะชอบมากเลยนะแต่คันไม่กล้าทาพี่เนท
ทำไหน
มันแพง
มันแพงเขาไปเฮ้อของเพื่อน
พี่ไบรท์จะเป็นคนแบบนี้
นี่เหรอน้องแคท
ไหน
มันเยิ่มอ่ะมันเยิ้มอ่ะ
ไหน
มันเยิ้มเกินอ่ะ
ก็พี่เนททาเยิ้มน่ะ อืมสมมติในชุดสีทองนะโอ้ยเลิศเลยนะ
อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึก
ใช่ไหม
อิจฉา
ใช่ไหม
เห็นเขาเดินมาเห็นเขาต้องไป
สิบสิบเอ็ดโมงสิบแปดแล้วพี่เนท
อุ้ย โอเคไปอาบละ
ป้าไปอาบน้ำ
เดี๋ยวรอนิ้วก้อยพี่แห้งก่อน
ฉันคงไม่มีสิทธิ์รักเธอ เพราะเธอเป็นของเขาหรือมันเศร้า
ไปอาบน้ำ
จ้า
เรียกไออาบน้ำ เรียกไอไอด้วย
นี่
ขอมอบดอกไม้ในสวน พี่ซันนี่มาลบเล็บ
สวยเดิมไหม ตัดเล็บ
ทำไมนะอะไรนะ
ไม่รู้อะไรดลใจฉันเลิก
ตัดเล็บแล้วสวยเดิม
มันเล็บยาวอยู่แล้วไงตรงช่วงเนี้ย
รักแฟนของ
อืม
มันก็ปกติ
เพื่อน
มือมา
ก็สวยเหมือนเดิม
ซึ่งก็ดูเหมือนเธอไม่คิด
จะอยู่แห่ง เห็นเลยพี่ซันนี่แล้วคันรู้สึกรับไม่ได้ไงไม่รู้อะ
ดู
ทั้งรู้ว่าผิดนางแต่ก็รัก
จากไหน จากไหน
ต้องแคสทาให้เขาอย่างนั้น
จน พี่ซันนี่ขูดแคะแกะความจริงมันสวยแต่พี่ซันนี่ขูดแคะแล้วก็แกะมัน
รู้ว่าทางก็ต้องเธอ